สวัสดีครับเพื่อนๆนี่เราได้หัว เครื่อง ตัด หญ้าของรุ่น น่าจะอายุเขาก็น่าจะยี่สิบปีขึ้นนะอันนี้จะเป็น มิตซู t สองร้อยนะครับเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็จะเป็นแผ่น แผ่นคาร์ดนะครับแผ่นคาร์ดนะ อ่าเราได้มาแค่นี้ครับเพื่อนๆ ส่วนก้านส่วนก้านของเขานะ ไม่มีเราก็ซื้อจากซื้อก้านใหม่ใส่นะครับ เรามาอันนี้ก็จะมีถังน้ำมัน มีอะไรบ้างที่มันหายไปนะเราจะล้างแล้วก็ ล้างล้างแล้วก็ลองจะ ฟื้นเขาดูว่าเราใช้งบเท่าไหร่นะเพื่อนๆผมว่างบสักสองพันน่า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 จะสำเร็จนะเพื่อนๆงบสองพันบาทนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆถ้าถามว่าซื้อเครื่องใหม่ของ ของยี่ห้ออื่นเงิน สองพัน ซื้อได้ไหมได้อยู่ครับเพื่อนๆยี่ห้อ ของประเทศ Made in China ได้อยู่ Made in เกาหลี Made in เกาหลีก็ฮุนไดก็อยู่ที่ สองพัน ครับ อ่า สองพัน มีทอนบางครั้งก็ สองพันสองร้อย นะครับเพื่อนแต่อันนี้งบ สองพัน นี่เราอยากทดลองฟื้นดูครับว่าเขาจะฟื้นไหมเพื่อนๆหน้าตาแบบนี้นะครับ เอองบ สองพัน นะรวมทั้งก้านด้วยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นชุดสตาร์ทนะครับเราจะจดดูนะครับชุดสตาร์ทอ่าเราจด ที่เราจะซื้อใส่นะมีอะไรบ้างนะชุดสตาร์ทเนาะ เรามาดูข้อหนึ่งนะ ผมว่าหนึ่งอ่าลานสตาร์ทนะครับอ่ารายการเขียนรายการกันนะรายเขียนรายการ รายการ ที่เราจะซื้อใน Lazada ว่าจะมีหรือเปล่านะเราจดไว้ก่อนข้อหนึ่ง อ่า ชุด ลาน ลานสตาร์ทนะครับส รออา รอสอตาร์ทอา t สองร้อยอาจจะรู้ดูว่าจะมีขายไหมข้อสอง อ่า เราเอาคาบูเลเตอร์ธรรมดาดีก่อนนะมาทดลองนะครับแต่แฟมเราจะ เราไม่จะไม่สั่งซื้อนำกับชุดห้าร้อยเหมือนกันนะครับนี่อันนี้ก็ ลานสตาร์ทนี่เราก็ประเมินสัก ไม่รู้ราคานะ อ่าเดี๋ยวไป search ดูลาซาด้าก่อนอ่าลานสตาร์ทเนี่ยเอาเป็นว่าห้าร้อยบาทเอาครับลานสตาร์ทห้าร้อยบาทกะเอานะครับ เด็ดเออคาบูอ๋อ คาบู เลเตอร์ เรารู้แล้วครับเคยซื้อละห้าร้อยนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ Lazada น่าจะถูกนะแล้วก็ สามน่าจะเป็นชุดอ่า ชุดนี่หัวเทียนเนี่ยครับเพื่อนๆ ชุดคอยชุดคอย อ่าชุดคอยคอยหัวเทียน คอยหัวเทียน ประมาณผมว่าอยู่ที่สองร้อยครับอ่าขึ้นมาละ พันสองละ หัวเทียนอ่าหัวเทียนห้าสิบบาท หัวเทียน ห้าสิบบาทอ่าสี่รายการอ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ต้องมาล้างเนาะ อ่าเสร็จแล้วก็ อ่า สวิตช์ สวิตช์เราจะติดตรงนี้นะสวิตช์สตาร์ทนะ สวิตช์สตาร์ทสวิตช์ห้า สวิตช์ สวิตช์ สวิตช์นี่ก็ประมาณสักอ่าเต็มที่ร้อยห้าสิบครับประมาณนี้อ่ะร้อยห้าสิบบาท อ่าข้อหก ข้อหกอ่ามีอะไรบ้าง ข้อหกนี่จะเป็นอ่า แผ่นคาร์ดอ๋อ แผ่นคาร์ด แผ่นคาร์ด พอรอกับสอคาร์ดแผ่นคาร์ดนี่น่าจะอยู่ประมาณสักสองร้อยนะผมว่านะตัวนี้นะถ้าซื้อใน Lazada นะแต่ถ้าซื้อในร้าน อ่าในจังหวัด จังหวัดน่านของเราในแผ่นคาร์ดเนี่ยมันอยู่ที่สามร้อยนะเราให้สองร้อยไปเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยจดไปสองร้อย ใน Lazada อยู่ที่ประมาณสองร้อยนะครับ หรือสองร้อยอาจจะมีทอนนะ อ่าเราอะไรอีกล่ะ โอ้ไปสี่นาทีนะคะแนนเราคิดอยู่นี่อ๋อนี่เพื่อนๆนี่ถังน้ำมันนี่ ถังน้ำมันเจ็ดถังน้ำมัน โอ้โหเพื่อน ถัง น้ำ ถังน้ำมันนี่ก็ประมาณอ่าเต็มที่ร้อยห้าสิบอ่ะครับเพื่อนๆนะ เต็มที่ใน Lazada นะร้อยห้าสิบบาท อ่าเพื่อนๆว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วนะเพื่อน อ่าเสร็จหรือยังครับเพื่อนเพื่อน มีแล้วเนาะอ่าหมดละหมดละไอไอโซนหัวเครื่องนี่ก็น่าจะหมดละ แล้วเราก็ล้างล้างล้างดูนะ ล้างดูแล้วก็ มีอะไรบ้างไหมอ๋อเพื่อนๆนี่ แปด อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ซิน เขาเรียกซินนะ ซินซินจานไฟกับซินอ่า ซินคาร์ดสองตัว ซิน จานไฟ อ่า บวก ซินซินหลังคาร์ดเนี่ยนะครับซินคาร์ด มันสองตัวนะครับสองตัว สองตัวก็ อยู่ประมาณรอถ้าเป็นร้านใน Lazada น่าจะอยู่ที่ สองร้อยบาทอ่ะ ประมาณนี้ครับอ่าแปดรายการนะแค่เครื่องนี้แปดรายการน่าจะน่าจะน่าจะไม่มีแล้วนะน่าจะจบละนี่นะ แล้วก็ อ่าข้อเก้านี่มันชุดใหญ่เนาะข้อเก้าเลยเนาะ ข้อเก้านี่ชุดก้านอ่า ชุด ชุดก้านเนี่ยหมายถึงมีสวิตช์ไฟแล้วก็ มีทั้งแฮนด์ด้วยนะอ่าชุดก้าน ชุดก้านเนี่ยเต็มที่อ่าผมให้ไป เต็มที่น่าจะหนึ่งพันนะครับเต็มที่แล้วชุดก้านเนี่ยนะครับก้านก้านใหม่เนี่ยนะ แต่ก้านของเขาไม่เอาแล้วก้าน ซี สองร้อยไม่เอาแล้วจะไปเอาเอาก้านอื่นก้านยี่ห้ออื่นมา modify เอาเต็มที่พันเอาครับ มีทั้งสวิตช์มีทั้งก้านอ๋อเต็มที่ละพันหนึ่งเอาครับ นี่พันถือว่าถูกแล้วครับนะนี่นะ อ่าประเมินแล้วใช้งบเท่าไหร่นะเพื่อนๆเราฟื้นฟูนะ อ่าเดี๋ยวผมขอกดก่อนนะครับเพื่อนๆว่ามันเท่าไหร่นะ เรามาต่อคลิปเผื่อเผื่อเพื่อนๆไม่ได้ได้อย่างนี้มาเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเราใช้งบเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆอันนี้เราซ่อมเองนะค่าแรงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบวกนะครับ อ่าห้าร้อยข้างบนนี่หกเป็นพันแล้วเนาะหน่วยสิบร้อยร้อยพัน พันละพันสอง โอ้ยไม่ใช่สิ อ่าหน่วยสิบร้อยพัน บวกนี่สองร้อยบวกนี่สองร้อยห้าสิบอ่ะสองร้อยห้าสิบ บวกนี่ร้อยห้าสิบ บวกร้อยห้าสิบ บวกนี่สองร้อย บวกนี่ร้อยห้าสิบ แล้วบวกนี่สองร้อยข้างล่างนี่สองร้อยบวกสองร้อย แล้วบวกก้านสุดท้ายนี่บวกก้านพันหนึ่ง เพื่อนๆอ่าที่เราฟื้นฟูใหม่นะครับมัน เพื่อนๆจะทำไหมนะครับ ถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับ ฟื้นฟูใหม่นะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทจะสู้ไหมเพื่อนๆ <laughs> ไอ้นี่สองพันห้า อันนี้นะฮะ ซื้อเครื่องใหม่ได้ อ่าได้หนึ่งหนึ่งตัวนะครับได้ทั้งก้านแล้วก็ ซื้ออีกเก้าร้อยข้างข้างหน้านี่สองพันใช่ไหม ซื้อเครื่องใหม่ของยี่ห้อฮุนไดนะครับยี่ห้อดีๆนะครับฮุนไดของเกาหลีนะได้หนึ่งตัวแล้วข้างหลังนี่ซื้อหัว ซื้อหัวเครื่องตัดหญ้าได้อีกหัวหนึ่งครับเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเพื่อนๆมาคิดดูว่าเพื่อนๆจะสู้ไหมเพื่อนๆจะฟื้นไหมแค่นั้นเองเพื่อนๆนี่ ถ้าฟื้น ฟื้นฟูเพื่อเพื่อ เพื่อเล่นๆเพื่อหาความรู้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆนี่งบผมนี่ผมนี่ผมเขียนไว้แล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้นะ <laughs> เกือบสามพันนะครับไม่ เออตีว่าสามพันนะคิดตีว่าอีกอีกห้าสิบบาทจะสามพันนะเพื่อนๆไหนดู เนี่ยนี่เดี๋ยวคิดคร่าวๆนี่นะครับนี่ในบวกค่าแรงไม่ได้บวกนะครับหน้าตาถ้าได้มาหน้าตาแบบนี้นะเพื่อนๆจะฟื้นไหมนะครับ ผมก็ยัง ไม่รู้ว่าจะจะทำหรือเปล่านะถ้าทำผมจะจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะผมได้หัวอย่างนี้มานะครับแต่ถ้าว่าถ้าว่าในหมุนอย่างนี้มันได้นะเพื่อนๆนี่หมุนอย่างนี้มันลูกสูบยังไม่ติดนะนี่ลูกสูบยังไม่ติดนะครับเพื่อนๆนี่ ลูกสูบมันใช้ได้นะลูกสูบมันซื้อได้ถ้าซื้ออะไรมาใส่ใหม่หมดมันก็อยู่ในราคานี้แหละครับเพื่อนๆเพื่อนๆอยากจะทำไหม ถ้าทำมันก็ท้าทายนะครับได้ความรู้ ซื้อความรู้ว่างั้นเถอะเพื่อนๆคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังถ้าได้มาอย่างนี้เพื่อนๆจะสู้ไหมครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ